วันนี้เราได้รวมนักกินจุแนวหน้าของประเทศไทย แข่งกินชิงเงินรางวัลสูงสุด 100,000 บาท
แค่5 นาทีหมดเนี่ย100,000
มาดูกันว่าพวกเขาจะกินได้เยอะและไวขนาดไหน และจะได้เงินกันไปเท่าไหร่ ไปดูกันเลย
นะอยู่กับ eater oat นะครับผมวันนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะมี
ครับ
challenge ให้คุณกินน้ำ 2 ขวด
อ้าว ครับ
30 วิให้ 1,000
มาอีกแล้วไอ้ challenge เหี้ยนี่มาอีกแล้วทำได้
ทำได้ให้ 1,000
ให้ 1,000 ผมท้าพี่กลับผมให้1,200ผมยอมขาดทุน200
ไม่ได้ดิเพราะว่าจริงๆคุณดังในโซเชียล
อ๋อคือไอ้ตัวนี้
ในการกินน้ำโดยการแบบตบเข้าไปนะ
แล้วคุณซื้อมาถูกสเปคไหมเนี่ย
มันก็แข็งๆอยู่นะ
เออไม่ใช่ผมตบเข้าไปแม่งไม่ยู่ฟันผมเปิดเลยทีนี้ นี่ฮะ
คิดว่ากินได้ไหม30 วิ
ลองดูฮะคือบอกก่อนนะว่าไอ้ challenge เนี้ยจริงๆมันต้องตั้งสมาธิมันจะแบบเฮ้ยติดติดกันเงี้ยไม่ได้
แต่ว่าขวดหนึ่งที่คุณทำคือวิเดียว
ประมาณวิสองวิไม่เกินนี้
แต่ว่าอันนี้คือผมให้รวมตั้งสมาธิด้วย2 ขวด30 วิ
ได้แต่ผมบอกก่อนว่ามันอาจจะไม่หมดนะพี่เพราะว่ามันตกเข้าไปพอขวดมันยู่
ลงพื้น
ใช่นี่ไงก็ถึงมาถ่ายตรงนี้นี่ไง
ดู location ด้วย
เอาคุณรู้หรือยังล่ะว่าทำไมต้องถ่ายที่นี่ อ่ะลองดูฮะสองขวด
งั้นเดี๋ยวผม เริ่มเลยนะจับเลยนะ
เดี๋ยวดิ
เริ่ม
โอ้เนี่ยต้องเปลี่ยนเสื้อแล้วทีนี้
เฮ้ยอีกสักหน่อยดิ
เฮ้ยสักหน่อยนี่คุณได้แล้ว
ตอนนี้ต้องเปลี่ยนเสื้อ
1,000
อ่ะไปต่อไปต่อพี่ไปต่อไปต่อไปต่อ
คุณได้แล้ว 1,000
อ่ะ1,200แล้ว1,200แล้ว1,200 แล้ว 1,200แล้วต่อต่อต่อ
1,200 แล้วอ่ะขวดนึง ฮะ
ต่อต่อ
เปลี่ยนถึงเกงในแล้วพี่นะ
นี่คือคุณได้ตังค์เรียบร้อยแล้ว 1,000
จริงปะเนี่ย
เออ
จริงอ่ะแต่เนี่ยรออีกขวดให้ผมดูหน่อย
โอ้2 ลิตรกว่าเลยนะ
ผมว่าเฮียดีกว่า
ไม่ ไอ้นัทมานี่ดิ
โอ้ยไม่ไหว
ไอ้นัทมานี่ดิ
คุณเอา1,000ป่ะ
ไม่เอา
เอา1,000ผมไป
ไม่เอาไม่เอา
คุณทำได้คุณเอา1,000ผมไป
ผมทำไม่ได้หรอก มันจะติดคออันตรายเลยเนี่ย
เออ ก็เนี่ยตอนเนี้ยเลือดแล้วผมว่าเลือดแล้วตรงนี้เลือดยังเลือดแล้ว
เริ่มแล้วซึมแล้ว
เลือด อ่ะอันนี้ครั้งท้ายนะ
โอ้ยสุดยอดว่ะ อ่ะ นี่ครับ 1,000
โอ้โห
เอาไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาล รักษาตัว
เปลี่ยนเสื้ออีกเมียกูด่าอีก
เปลี่ยนเสื้อ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอคนต่อไปนะผมที่จะมาทำ challenge ของเรานะครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โอเคครับผมอันนี้สำหรับนักกินคนต่อไป
ครับผมสวัสดีครับ
พลาดไม่ได้เลยคนนี้ Nat stonie 888 ตัวท็อปแห่งวงการนักกินจุ
ครับ
<laughs> มือวางอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ใช่ครับวางไปแล้วครับผม
ไม่
วางไปแล้ว
คุณยังเป็นที่หนึ่งอยู่
อ๋อเหรอ
แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ Independent by Kaizen นะครับผมสาขาสะพานควาย
ครับ อืม
วันนี้ก็คือจะมาทำ challenge นี่นะครับผมซูชิ150 คำ
โคตรเยอะโคตรเยอะ
เอางี้ดีกว่าทางเราจะให้ผู้เข้าแข่งขันประเมินสถานการณ์เองซูชิ150คำ
2 ชั่วโมง
เฮ้ยไม่เอาดิ
เอ้า
เดี๋ยวแบตหมดเมมไม่พอ
เอ้ยต้องรีบเหรอ
รีบดิรีบ150คำ
โอ้เฮียคาดหวังอะไรจากผม10
10 นาทีไหวไหม
นาทีเนี่ยนะ
10นาที
เฮ้ยอันนี้ผมต้องบอกเฮียตรงๆว่าผมยังไม่เคยกินซูชิแบบเนี้ยจับเวลาเลย
ยังเลยเหรอ
ไม่เคย
คือผมรู้แหละ150 คำแน
ผมเลยไม่รู้
ทกินหมดแน่นอน
ไอ้กินหมดอะกินหมดใช่แต่เรื่องเวลาเนี่ยผมประเมินไม่ได้จริง
สัก15นาทีหมดไหม
ๆ15 นาทีคิดว่า
งั้นเอางี้ดีกว่าถ้าแนทกินหมดก่อน15นาทีผมจะให้แนท 1,000 บาท
อุ้ยแรงกระตุ้นมันน้อยไป
แต่อ่ะ
ไม่กินดีกว่ากลับสวัสดีครับ
ไม่เดี๋ยวแต่ว่าผมอ่ะคิดในใจแล้วว่า150คำอ่ะผมจะให้แนท 10,000 บาท
โอ้ยเจ็ดเค 10,000
10 เท่าเลยนะแต่ขอเร็วกว่า5นาทีได้ไหม
5 นาทีแสนแล้วกัน
เดี๋ยวอ๋อได้ดิถ้า5นาทีหมดเนี่ย100,000
เฮียมันก็สปอร์ตด้วยก็พูดไป
โอเคครับผมก่อนที่แนทจะเริ่ม challenge นะครับผมสำหรับคนที่กินเยอะแล้วมีปัญหาแน่นท้องเราแนะนำตัวนี้นะครับผมนี่
ครับผม
Malugel-S ฉลากสีน้ำเงินฝาสีน้ำเงินนะครับผม
ครับ
ตัวนี้คือเป็นยาลดกรดในกระเพาะอาหารช่วยเรื่องกรดไหลย้อนจุกเสียดแน่นท้องอาหารไม่ย่อยออกฤทธิ์ภายใน5นาที
ครับผม
บางทีเรากินบุฟเฟ่ต์ตอนเย็นๆ
เป็นอยู่แล้วแหละถ้ากินเยอะ
แล้วพอนอนเงี้ยมันจะมีแบบอาการจุกเสียดแน่นท้องอาหารไม่ย่อย
ๆใช่ครับใช่
เหมือนมีลมในกระเพาะก็ตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้ก็คือกินแล้วจะออกฤทธิ์ภายใน5นาที
อืม
คือออกฤทธิ์ไวมากก็คือเนี่ยช่วงเนี้ยเราถ่ายกันเยอะมาก
ครับเฮีย
แล้วคือแบบเนี่ยสั่งอย่างเงี้ยเยอะๆมาเกือบทุกมื้อเลยถ่ายกับมึงอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่
คือมีปัญหาแบบว่าจุกเสียดแน่นท้องรู้สึกเหมือนอาหารไม่ย่อย
อ่า อือฮึ ครับ
ก็ได้ตัวนี้ช่วยเดี๋ยวมา
อืม
กินให้ดูเลยตัวนี้นะครับผมวัตถุดิบพรีเมียมมากๆนำเข้าจากอเมริกานะครับผมไม่เป็นตะกอนเนี่ยเห็นปะแล้วก็เนี่ยเขย่าเพียงแบบนิดเดียวเนื้อยาจะเข้ากันดีแบบว่าเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันเลย
ครับ อ่า ไม่เป็นไม่มีตะกอนเลยนะเออ
ไม่มีตะกอนเลยนะแล้วก็ตัวนี้จะหอมกลิ่นมิ้นท์กินง่ายรสชาติคือจะบอกว่า
เออเออ ได้กลิ่น
อร่อยกว่าทุกยี่ห้อที่แบบว่าเรากินมาเลยนะตัวนี้
ครับเออได้กลิ่นจริงอันนี้คือเทเฮียเทปุ๊บผมได้กลิ่นมิ้นท์เข้ามาจากจมูกเลยนะ
นะ นี่ สำหรับคนที่แบบว่าสายกินจุกินแหลกสายบุฟเฟ่อย่างเงี้ยผมว่าพลาดไม่ได้สมควรมีติดบ้านนะครับผมตัวนี้
สมควร
Malugel-S นะครับผมสามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปนะไปสั่งซื้อได้เลยโอเคมาก็เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่
อ่า
challenge ของเราแล้ว
ครับผม
อันนี้ซูชิทั้งหมด150คำโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาจับเวลาเริ่มกันเลยนะครับผมมานับ10
ครับผมใช่ครับ
9 8 7 6 5 4 3 2ไปครับเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวนัดกินเสร็จนัดยื่นจานให้ผมเลยผมเก็บให้โอ้ยไวอยู่นะ ขอน้ำจิ้มมาแต่ไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มไอ้เหี้ยขอมาทำเหี้ยอะไร โหสุดยอด โห1 นาที 40ไอ้เหี้ยโคตรเร็วอ่ะ เร็วมาก โอ้โห นี่มันติดอันติแล้วเนี่ย นะ ชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับผม nat stonie 888 นะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามช่อง nat stonie ด้วยนะครับผม อันนี้คือกูโล่งใจไปละเพราะว่าอันนี้คือ5 นาทีละแสดงว่ากูจะเสียได้แค่ 1,000 อะไรนะ
ยาก
อันนี้กินยากใช่ตัวนี้จะมีสาหร่ายสาหร่ายมันจะเหนียวมันจะไม่ได้แบบกินแล้วแบบกลืนได้เลยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะช่วยคุณในการเอาหางกุ้งออกให้ก่อนนะครับ9 นาที 16 วินาที มันลื่น โอเคครับ นะ
เหี้ย
10 นาที
โอ้ยมันลื่นมันลื่น
มันลื่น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 
โอ้ย
10 นาที150 คำ10 นาที โอ้ยโหดแบบ โอ้ยโหดโหด
เออนี่
โหดมากจริงๆจริงๆถ้าหนีบเป็นคำอ่ะคือหมดไปแล้วอันนี้มันลื่นไงแล้วมันแบบมีมันจะมีแบบเศษที่มันหลุดออกมา
เออเสียจังหวะเสียจังหวะนิดนึง
จริงๆตอนแรกก่อนกินอ่ะแนทบอกว่าแนทขอใช้ตะเกียบนะจริงๆอ่ะใช้มือจะเร็วกว่าแต่ว่าช็อตสุดท้ายนี่ไม่ได้จริงๆมันคีบไม่ขึ้นแล้ว
ใช่ ถ้าใช้มืออาจจะทัน โอ้ยเดียว โอ้ยแน่นเลยเนี่ยคือไม่เคยกินแบบซูชิ150คำแล้วจับเวลาแบบนี้เลย
มันเร็ว มันเร็วมากๆเลยนะแน่นท้องเฮ้ยเดี๋ยวลองตัวนี้เลย
อืม โอ้
นี่ครับผม Malugel-S
ครับ
ตัวนี้คือเป็นยาลดกรดในกระเพาะอาหาร
มาดีวัยรุ่น
ช่วยเรื่องแบบว่าขับลมด้วย
ครับ
อาหารไม่ย่อยนะถ้ากินเยอะอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ้านอนอ่ะกรดไหลย้อนแน่นอนตัวนี้กินไว้เลยนะครับผมนี่ ช้อนใหญ่ก่อนเลยนะ นี่
ได้ได้
ตัวนี้คือวัตถุดิบนำเข้าจากอเมริกา
โอ้ ครับ
คือตัวเนี้ยเขย่าแบบนิดเดียวก็คือเป็นเนื้อเดียวกันละไม่มีตะกอน
ไม่เป็นตะกอนด้วยเหรอ
ไม่มีตะกอนด้วยกลิ่นหอมกลิ่นมิ้นท์ดูเด็กกินง่าย นี่ตัวนี้
มือยังสั่นอยู่
สั่น
เออ หอมมิ้นมาก
หอมมิ้นท์ไหม
เออ
จะบอกว่าตัวเนี้ยรสชาติดีกว่าแบบหลายๆยี่ห้อเลยที่แบบกินมากินง่ายมากๆเลยนะตัวเนี้ย
ครับผม เออกินง่าย
เหมาะสำหรับคุณเลยเพราะคุณเนี่ยกินคลิปแต่ละคลิปคือโหดๆทั้งนั้น ต้องมีติดบ้านนะ
เออเดี๋ยวผมไปซื้อเดี๋ยวผมไปหาซื้อติดบ้าน
อันนี้คือหาซื้อได้ที่ร้านขายยา แผนปัจจุบันทั่วไปนะครับผม Malugel-S ฉลากสีน้ำเงินฝาสีน้ำเงินนะครับผมจะทิ้งรายละเอียดการสั่งซื้อไว้ที่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ใต้คำอธิบายของคลิปนะครับผมไปหาซื้อกันได้นะครับผมนะ
ครับผม ครับโอ้ยวันนี้
โล่งไหมโล่งไหม
อุ้ยถือว่าสถิติใหม่เหมือนกันโล่ง
นะ
นิดหนึ่ง
มันจะแบบขับลมอะไรอย่างงี้ลืมเลยโอ้โห ทำ challenge ได้
อะไร
คุณว่าคุ้มไหมกับการกิน150คำกับได้ 1,000 อันนี้ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับผมที่มาร่วมสนุก
แค่ได้กินก็คุ้มแล้วครับผมท่านผู้ชม
เดี๋ยวไปดูนักกินคนต่อไปนะครับผมว่าจะได้กินอะไรไปครับ นะครับผมสำหรับนักกินคนต่อไปนะครับผมอยู่กับโป้งนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
The Fan นะอันนี้ก็คือ challenge ก็คือเดี๋ยวเราจะให้กินไข่
อ่าครับ
ดิบ เคยกินไข่ดิบไหม
มันกินกินได้ใช่ไหมเฮีย
กินได้ตัวนี้เป็นไข่ดิบออร์แกนิก
อ่า
อันนี้เรามาจากนูนูฟาร์มเป็นไข่ออร์แกนิกที่สามารถกินสดได้แล้วก็มันจะไม่คาวเพราะว่าผมลองมาแล้ว
อ่าครับ อ่าครับ ครับผม โอเคได้เลย
โอเคเดี๋ยวเรามาชั่งก่อนนะครับผมอันนี้ เราจะตัดน้ำหนัก
แก้วหน้าไปดื่มมากเลยเฮีย
ดื่มแล้วดื่มไข่
ดื่มไข่ฮะดื่มไข่
มา ลองดูว่าฟองหนึ่งมันหนักเท่าไหร่52 โอเคครับผมอันนี้ก็คือไข่ดิบของเรา
ครับผม
ทั้งหมดก็คือ60ฟองนะ
อ่าครับ
60ฟองอันนี้คือ3กิโล
ครับผม
คุณคิดว่าคุณจะกินสักกี่นาที
ผมคิดว่าไม่น่าเกิน3 นาทีอะ
ไม่น่าเกิน3นาที
ไม่น่าเกินฮะครับ
เอางี้แล้วกันถ้าสมมติว่ากินไม่เกิน1นาทีพี่ให้10,000
อ่าได้อ่า
ถ้าเกิดว่า 1ถึง2ให้5,000 ถ้าเกิดเกินอยู่ใน2กับ3อ่ะให้1,000เดียวแต่ถ้าเกิดเกิน3คือไม่ได้ตังค์นะ
ครับผม ได้เลย โอ้ยผมทันอยู่แล้ว
ทันไหม
ทันอยู่แล้ว
เดี๋ยวลองดู
แต่ผมไม่เคยกินขนาดนี้ไหมไข่ดิบ
1 2ไปครับ
อึ๊บโหหนัก
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่อง อันนี้คือ3กิโลนะไข่ดิบ3กิโลนะ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
อ๋อ
53วินาที ไอ้เหี้ยได้10,000
อ่าโหปากแก้วเฮียมันใหญ่ไป
53วินาทีอ่ะ
ฮะ
นี่ครับ
10,000
นี่ครับ
นี่ครับ
ครับขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูนักกินคนต่อไปนะผมว่าใครจะกินอะไรไปครับ
ครับผม
อยู่กับนักกินของเราคนต่อไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับผม
เหลือ ครับสวัสดีครับพี่
X นะครับผม Eater X คุงวันนี้เราจะพา
ครับ ครับ
X มากินบุฟเฟ่ขนมหวานนี่ครับผม
อืม
ข้างหลังนี้อลังการมากให้ สั่งก่อนทั้งหมดเลยไปไหม
ไวครับต้องได้ครับ
เดี๋ยวมาดูว่าวัน X เขาจะกินกี่ชิ้นรวมไปน้ำหนักกี่กิโลแล้วกินกี่นาทีนะครับผมไปดูกันครับ
อืมครับผม
อันนี้คือบนโต๊ะของเรามีเค้กทั้งหมด45ชิ้น
ครับ
น้ำหนัก 4กิโล
สี่ สี่โล
เอ็กคิดว่า4กิโลเนี่ยกี่นาที
7 นาทีแล้วกัน
7นาทีถ้า 7นาทีเอ็กกินหมดพี่จะให้เอ็ก
ครับ
1,000 บาทแต่พี่ขอเร็วกว่านั้นหน่อยหนึ่งได้ไหมขอแบบ5นาทีถ้า5นาทีเอ็กทำได้พี่ให้เอ็ก 10,000
เป็นไปได้ก็อยากเอาให้ได้ด้วยเช่นกันแต่เค้กเยอะนี่ไม่เคยลองกินมาก่อนก็ไม่รู้จะเป็น
นะ ต้องลองต้องลอง
ใช่ต้องลองนะ
ใครไม่รู้จักเอ็กคุงนะครับผมเอ็กคุงนี่ดังมากถ้าเกี่ยวกับพวกเรื่องเส้นนะอันดับหนึ่งเลยนะ มาเดี๋ยววันนี้จะให้เอ็กมาลองขนมหวานพร้อมยังครับ3 2 1ไปครับ อุ้ย ผมจะช่วยเอ็กเขายังไงดีวะ เอาฟอยล์ออกให้น้องเหรอใจเย็นเอ็กใจเย็นยังมีเวลาโอ้ย และเราอยู่กันที่ Sweetie Secret นะครับผมอันนี้เป็นบุฟเฟ่259 บาทต้องบอกกันว่าถ้าแบบปกติมากินน่ะจริงๆแบบว่า 4-5 ชิ้นก็น่าจะแบบพอแล้วมันน่าจะเหมือนแบบคนปกติอะเนาะ ก็กินให้อร่อยดีกว่าอย่ามากินแบบนี้อันนี้คือเขาเป็นเทพแล้วก็ที่นี่คือเท่าที่แบบว่าสัมผัสได้เลยนะคือเค้กเขาใช้แบบของดีมากวัตถุดิบดีมากดูสตรอเบอรี่เฮียโคตรใหญ่ อย่างดีอ่ะ เราจะบอกว่าร้านนี้ให้มากินกันเยอะๆแต่ว่าไม่ต้องกินกันเยอะนะครับผมเข้าใจไหม หันหน้ามาหันหน้ามา ตอนนี้คือผ่านไป5นาทีแล้วนะครับผมก็คือ X จะไม่ได้ 10,000 แล้วนะครับผมแต่ว่ายังมีลุ้นอีก 1,000 บาท ตอนนี้คือ7นาที30วิแล้วนะครับผมตอนนี้7นาที นะเกิน7นาทีก็เดี๋ยวให้รางวัลปลอบใจเอกสัก500แต่ก็ต้องเคลียร์ให้หมดนะ หมดนะหมดอยู่แล้วเนาะเอกนะ
อืมอืมอืม
<laughs> ไม่คุยกับมึงแล้ว ตอนนี้เวลาผ่านไปจะ10นาทีแล้วนะครับผม บอกเลยนะไม่ง่ายนะไม่ง่ายนะอันนี้ยากอยู่นะ แล้วขอเตือนนะผมว่าขนมหวานเยอะขนาดนี้อย่าลอกเลียนแบบนะห้ามทำตามนะ อันนี้พี่เขาเป็นนักกินนะ ถ้าคนแบบธรรมดาผมว่าแบบชิ้น2ชิ้นก็สบายๆแล้วเนาะ ครับผมตอนนี้คือ15จะ16นาทีละ กับเค้ก46ชิ้น น้ำหนัก4กิโลนะครับผม อะไรเนี่ย
อืม อะไรเนี่ย
อะไรวะเอ็ก โอเค หยุดเวลาครับผม อันนี้ก็คือเอ็กกินไปทั้งหมดนะครับผม46ก้อน4กิโลนะครับผมเป็นเวลา17นาที40วินาทีนะครับผมโอเคครับผมนี่
อ่า
พี่ให้ปลอบใจไม่เป็นไรให้1,000ขอบคุณครับเอ็ก
อืมครับโอ้โห
เดี๋ยวผมพี่ไว้นี่แล้วกันนะเดี๋ยวจะเลอะ
ครับ โอ้โห
เดี๋ยวไป ดูนักกินคนต่อไปนะผมว่านักกินของเราจะได้กินอะไรไปครับผม
อืม
โอเคครับผมอันนี้อยู่กับนักกินคนต่อไปของเราแล้วปั้นนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ช่อง The Fadd
ครับ
วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Kiss Burger อันนี้ก็คือเป็นเมนู challenge อันใหม่เรียกว่าอะไรนะตัวนี้
สวรรค์ชั้นเก้าครับ
สวรรค์ชั้น9น้ำหนัก 1.8 กิโล วันนี้เดี๋ยวจะให้ปั้นลอง challenge กินตัวนี้เป็นคนแรกเลย
ครับ
คิดว่ากินกี่นาที
5 นาทีครับ
5นาทีเหรอแต่พี่ว่ามันกินยากอยู่นะ
ครับ
พี่ว่าถ้าเกิดทั่วๆไปผมว่าคุณน่าจะกินสักประมาณ7นะ
7
คุณว่า
5 ครับ
5 งั้นถ้าสมมุติว่าปั้นกินตัวนี้หมด5นาที ปั้นจะได้ 10,000 ถ้าสมมุติ6นาที 5,000 ถ้า7นาทีไม่เกิน8
ครับผม ครับ
1,000 ถ้าเกิน8ขึ้นไปเหลือ
ครับ ครับ
500โอเคไหม
โอเคครับ
พร้อมไหมครับผม
อันนี้คือเอาเลยใช่ไหมฮะ
เอาเลยครับผม
อาจจะไม่ได้ตักบาทเสียว
โอเค3 2 1ไปครับ งั้นระหว่างที่ปั้นกินอยู่เนาะเราไปดูนักกินคนต่อไปดีกว่าเราค่อยกลับมาหาน้องว่าหมดกี่นาที ตามสบายนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่เชียงใหม่นะครับผมเราอยู่กับนี่ครับผมพี่ตั้งครับผมตั้มหากเลือด
หักเลือด
วันนี้ก็คือจะมี challenge ให้ตั้งก็คือถ้ากินโคตรโบ้เนาะชามนี้เลยบะหมี่12
ครับ
ก้อน
ครับ
ถ้าหมดภายใน2นาที30เราจะให้ตั้ง 1,000 บาท
โอ้ย
ไหวไหม
ก็ต้องลองดูครับ
เชิญนั่งเลยครับผม เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ
ตื่นเต้นหน่อย <laughs> มาถึง
มาถึงนั่งคุกกินเลยโอเคไหม
โอเคครับ
เดี๋ยวพร้อมแล้วบอกดีกว่า
ได้
ทำสมาธิก่อน
โอเคครับ
โอเค3 2 1ไปครับ30 วิ1 นาทีครับผม โอ้ยไวมากเลยว่ะ เอาเรื่องว่ะ โคตรเร็วอ่ะ เกินครับเกินครับ นะ2 นาที 11 วินาทีนะครับผม เฮียโคตรไวเลยครับ
ตกใจตัวเอง
1,000 บาทครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูนักกินของเราว่ากินกันเสร็จหรือยังตอนนี้นะครับผม กลับมาแล้วนะครับผมอันนี้ ตอนนี้เวลาที่ทำได้ก็คือ4 นาที 35 วินาที แต่กินไวมากเลยนะ เพราะตัวนี้จริงๆเจ้าของร้านบอกว่าน่าจะ10 นาทีกว่าอัพ15 นาทีตัวนี้คือให้เวลา15 นาทีนะถ้าใครจะมา challenge นะครับผมสวรรค์ชั้น9นี่ก็ปั้นเขาตั้งชื่อให้นะ เขามีแต่สวรรค์ชั้น7ไม่ใช่เหรอ สวรรค์ชั้น9กินหมด15 นาทีกินฟรีนะครับผม อันนี้คือเกิน5 นาทีแล้วนะผมเงินรางวัลจะเหลือลุ้นแค่ 5,000 บาท 6 นาที6 ถึง 7ตอนนี้คือเหลือ 1,000 บาทแล้วจาก 10,000 แต่มันค่อนข้างกินยากนะ จริงๆตัวเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะกินง่าย ทางร้านก็จะมีโหดสัตว์ที่เป็น challenge อยู่ใช่ไหมมันเป็นขนมปังแบบอันใหญ่ แล้วผมรู้สึกว่ามันแบบน่าจะกินยาก ตัวนี้มันเป็นแบบเนื้อเยอะกว่าเนื้อ9ชั้นเลยนะ ตัวนี้เลยคิดว่ามันน่าจะกินง่าย แต่ว่า ให้ปั้นมาลองก็ ไม่น่าง่ายนะ8 นาทีแล้วครับผม เท่ากับว่าเกิน 8 นาทีก็ยังให้อยู่ถ้าเกิดว่าต่ำกว่า 15 นาทีที่คริสเขากำหนดไว้ก็จะได้ 500 บาทนะครับผม แต่ว่าผมว่าน้องเขาน่าจะหมดทันอยู่ จะหมดแล้วจะหมดแล้ว ตอนนี้ในจานคือหมดแล้วนะครับผม เหลือในปากนะครับ นะเรียบร้อยครับผม 12 นาที 5 วินาทีนะครับผม สุดยอด โอ้ย นะ จ่ายเงินครับจ่ายเงินจ่ายเงิน คุณต้องได้ 500นะแต่ว่าผมให้ไปเลย1,000
ขอบคุณนะพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ